มาอัปเดตราคาทองคำล่าสุดกัน ราคาทองวันนี้ วันพฤหัสบดีที่ 17 ธันวาคม 2563 มาดูกันนะครับ ว่าราคาทองวันนี้จะขยับเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยขนาดไหน จากเมื่อวาน เราไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆ ถ้าหากว่ามีข้อสงสัย หรือมีความคิดเห็นเกี่ยวกับราคาทอง สามารถฝากข้อความไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะครับ แล้วเราจะไปพูดคุยกันต่อในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เรามาดูราคาทองวันนี้ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 17 ธันวาคม 2563 กันนะครับ โดยราคาทองประกาศครั้งที่ 1 ของวัน ประกาศเมื่อเวลา 9:26 น.โดยราคาทองวันนี้เปิดตัวมาราคายังคงเดิมต่อเนื่องจากเมื่อวานไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ โดยราคาทองในช่วงนี้ยังคงปรับตัวอยู่ในกรอบแคบๆนะครับ ไม่มีการปรับตัวขึ้นลงแบบหวือหวาเท่าไหร่นักนะครับ เรายังคงต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับว่าปัจจัยอะไรที่จะมาหนุนทำให้ราคาทองราคาผันผวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูราคาทองคำแท่ง 96.5% กันก่อนเลยนะครับ โดยรับซื้ออยู่ที่บาทละ 26,350 บาท ขายออกอยู่ที่บาทละ 26,450 บาท ขยับมาดูกันต่อที่ราคาทองรูปพรรณ 96.5% กันต่อนะครับ โดยรับซื้อเป็นกรัมอยู่ที่กรัมละ 1,707 บาท รับซื้ออยู่ที่บาทละ 25,878 บาท 12 สตางค์ ขายออกอยู่ที่บาทละ 26,950 บาทนะครับ เราขยับมาตามกันต่อที่ราคาทองรูปพรรณ 96.5% ของแต่ละน้ำหนักราคาทองกันต่อนะครับ เริ่มที่ราคาทองครึ่งสลึง ราคาจะอยู่ที่ 3,369 บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 500 บาทจะรวมเป็น 3,869 บาท ราคาทอง 1 สลึง ราคาจะอยู่ที่ 6,738 บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 500 บาทจะรวมเป็น 7,238 บาท ราคาทอง 2 สลึง หรือราคาทอง 50 สตางค์ ราคาจะอยู่ที่ 13,475 บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 500 บาทจะรวมเป็น 13,975 บาท ราคาทอง 1 บาท ราคาจะอยู่ที่ 26,950 บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 500 บาทจะรวมเป็น 27,450 บาท ปิดท้ายที่ราคาทอง 2 บาทนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 53,900 บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 500 บาทจะรวมเป็น 14,400 บาทนะครับ โดยค่ากำเนิดเฉลี่ยดังกล่าว เราคิดเบื้องต้นอยู่ที่ 500 บาทนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริง ร้านทองแต่ละร้านจะคิดเรทค่ากำเนิดที่ไม่เท่ากันนะครับ ซึ่งเราต้องสอบถามทางร้านก่อนว่าทางร้านคิดค่ากำเนิดอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วเราค่อยนำค่ากำเนิดนั้นมาบวกกับราคาทองที่เราจะทำการซื้อขาย แล้วเราจะได้ทราบราคาทองที่แท้จริงจากร้านนั้นๆกันนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการรายงานราคาทองวันนี้ ส่วนวันพรุ่งนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงราคากันอีกครั้ง เราจะจัดทำคลิปแล้วแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆสามารถติดตามโดยการกดปุ่ม Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆออกมากันแล้วนะครับ และถ้าหากว่าชื่นชอบสามารถกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันได้ นอกจากนี้แล้วเรายังมีคลิปสาระดีๆที่นำมาฝากสามารถกดชมได้จากช่องของเรานะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ